สบายดีพี่น้อง หลังจากหวยออกพี่น้องมันออกยังพี่น้องเอ้ย
เลขท้ายสองตัวน่ะ ออกหาสี่
นี่ต้องตรวจเบิ่งแล้วบ่ถึงรางวัลยังเลยบ่
บ่ให้ได้ตรวจตรวจเลยมันบ่มันบ่อ่ะมันบ่มันบ่ว่าแนวไหนไปกับไพ่นั้นน้ำตามเลย
หึ ก็ถือได้แท้เนาะพี่น้องร้อยซาวพี่น้องทางบ้านเฮา
อุ้ยค่ะแม่นั่นซื้อหาสี่กับวายเว้าก็ไม่ค่ายอย่าคอยอยากได้หาสี่แบบว่า มันมีแต่สี่หาเนาะไม่ค่าว่ะเบิดแล้วแล้ววันนี้ ถึงทั้งปีนเนาะพี่น้องอุ้ยสั่นจะได้กินหมูกระทะเด้เนยสองพันแล้วนะกันถึงนะ
นั่นแหละพี่น้อง
เป็นหยังพี่น้องอันนี้เค้กเขาเอามาแล้วมันจะเละแน่เพราะว่า
ตันว่ามาซ้ำอีก
บ่ท่านว่าน้อยมาซ้ำอีก พี่ต้องปักทางพี่เนาะ
ไปลงมาเด็กๆ
ไปไปรับข่าวดีเลย
น้ำมันจะขาวเหรอ
ธันวาน้องเนยนัดจ้า
อืม
ให้อีกแม่เท่า
มันน่าดูดนมมานะ
ก็เลยดูดผู้เดียวสองเถื่อเลย
ก็จะสั่งอะไรมาผู้ดาวนะ
หิวแล้วมาแล้วนะ
หิวและมา มาหน่อยกินนมทางหลัง
แม่ก็
สบายดีป่าลุงสบาย
แม่ก็บ่ห้านไปนะ
สบายด
ดีป่าลุ
ี
ง
สบายดีพี่น้องมารายชื่อมา
ผู้ใดเนาะจะเป็นผู้โชคดีแน่
อันนี้ก็เงินฝากจาก
สวัสดีพี่น้อง
จากแม่อยู่ทั้งเมืองนอกพุ่นล่ะขอบคุณหลายเด้อแม่เด้อ
ลอง
โอ
ค้นที่ซื้อจักรยานให้
ย
น้องเนย
น้องเนย
จักรยานไฟฟ้าให้น้องเนยนี่แหละตอนนี้ข้างๆนี่ก็ไล่สื่อตามนี่แหละเพิ่นนะให้มาตามนี้เนาะ
เออไปซี่ไปแสนไปซี่ไปใส่เค้กไปได้ฮะ
สิบคน คนที่สิบเอ็ดจะจ่ายแล้ว
ป้าโท
ไปแล้ว
น้องลีด
เอื้อยหลี
น้องลีดน่ะได้แล้ว
น้องดีดได้แล้วกับ
กลับบ้าน
กับแฟนกับผัว
เอามาเมื่อนำตัวหนึ่ง
ธันวาน้อยนี่ห้าร้อยบาท น้องเนยเท่าไรเนย
บ่จักเฮาบ่ได้เบิ่ง
น่ะอ่านนะเด้รู้จักอยู่
เฮ้ย
ห้าร้อยบาท
เนยน้อยฮะเนยน้อยห้าร้อยบาท นัทชา นัทชาเท่าไร
บ่จัก
ห้าร้อยบาท
อืม
แม่เฒ่าห้าร้อยพ่อใหญ่อ้อย โอ้พ่อใหญ่อ้อยก็ได้ห้าร้อยบาท อันนี้แม่ใหญ่แต้นแม่ยายน้องเนยหนึ่งห้าร้อยบาท
ปลาดาวแม่น้ำ
มีสาวจอยก็ห้าร้อยบาท แล้วก็แม่สาวจอยอีกห้าร้อยบาท อันนี้บ่าวดาวอู้บ่าวดาวได้พันหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ของขวัญวันเกิด
ของคน แล้วก็น้องน้ำพันหนึ่งได้ผู้ละพันเบิด
ขอบคุณหลายๆเด้
คุณ
อ
ขอบคุณ
หลายๆ
ขอบคุณ
หลาย ๆเด้
เด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
หลายๆเด้อจ้า
อ
ร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเป็นตัว
จกมาจ่ายบาทนี้จกมาใหาย
กะคนเดียวกับที่เพิ่นเมาข้าวโพดเฮาแหละ เพิ่นก็เมาข้าวโพดเฮาอีกสามพันสามพันกว่าบาทข้าวโพดเฮาเพิ่นก็เมาให้
แมน
เอ มันกินนมอะไรจะมัน
จะได้ก็ขอบคุณแม่ละลายๆที่คอย support ครอบครัวเฮาเนาะแล้วก็
แม่น
หลายๆคน
ตอนบอกพี่โป
ก็ถือว่ามันก็ดีใจหลายแหละ
เพิ่น เพิ่นเพิ่นหากันฝากมาให้ค่าข้าวโพดกะ
แม่นค่ะก็พูดมันฮักกะผากแต่เฮาก็เก็บให้จ่ายเบิดแล้วแต่โดนแล้วล่ะ
แม่นหายไพ่ก่อนหายไพ่ก่อนอ่ะมาห้ามสิหายไพ่ก่อนเนี่ยอ่ะ
เอาครับไปใหายไป
หายไพ่ก่อน
อ่ะถือสิ
โอ้แนม
แนมเลยหายหายไพ่ก่อน
เอาสิเอาใหายไปก่อน
อืมโอ้
โอ้
ย
ยแสดงว่าหายน้องเนยก่อน
เอาอย่าใหายไปอีก
มึงทำหน่อยนี่โอ้
เรื่องหดหญ้าว่ะนี่
หาเลย สิใหายไปนี่
บ่ให้ยาบ่บ่ให้ยาติ
อันนี้
ฝากกดไลค์ๆด้วย
ถัดว่า ถัดว่านี่เอาใหายไปตัวนี้เอาใหายไปจับใหายไปวันนี้ว้าย
คอยว่าบ่ให้บ่คอยน่ะ
หายาหายาหายา
ฮยาฮยายายา
เอาให้ยาเร็วให้ยา
หายาอ่า
เออเอาตัวนี้
เอ้ยจะแม่นเนาะ
อันนี้นี่
หาใครนี่
ยังนี่
หาใครตัวน่ะ
หายไพ่อีกบัดนี่
ให้เอิร์นซ่าเอิร์นซ่าท่านได้ใช้เอิร์นซ่าเอาให้เอิร์นซ่าเร็ว
ใจเด้อ
อืมโอ้ยผู้หายเงินเดี๋ยวแม่
อ่า
ขอบใจเด้อ
งกินน่ะ
ของเพิ่นเองอันนี้
ใช้ของฝืนดิเอาเงิน
อันนี้ห้ามห้าม
เอา
อันนี้
ของไผ่
เงินมาจะ
ของมาห้ามซื้อนมเด้อ
ฮันว่าของไผ่อ่ะ
หามสิซื้อนมเด้อ
ให้ว่าหน่อยห้าร้อยบาท
เอาเงินนะเอาเงินนะเอาเงินไหมเอาไหม
ของบังฮัมนั่นน่ะของบังฮัมอ่ะ
ถือเอาของทำเองเด้อเด้อ
ขอบ ขอบคุณครับขอบคุณ
อืม
เออ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
แล้วขอบคุณลูก
ขอบคุณครับ พี่โอ้ย
เออทั้งหนาพูดทั้งหนา
พี่พี่พี่ขอบคุณ
เออ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณถือเร็วถือเร็วถือถือ
ทุทุ
ขอบคุณครับ
เอ
เออจะมาแล
อ
เอาเด้อเอาเด้อ
มามาจิขาดแล้วเนี่ยปะขอจะเอาไว้
ไปเลยปะ
ส่วน
ซื้อนม
อัน ส่วนส่วนนี้นะคือ
ขอบคุณหลาย ๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเด้อ
ของ
มันอยู่ดีไม่แห้งเลย
ขึ้นไปเลยเท่าพันเท่า
อีกอีก
ถือหวยเด้อ
สองนี่ในสิเป็น
รางวัลที่หนึ่งรวยๆรวย
ไข่ซาวจอยก็แม่แล้วเนี่ย
แมน
คนละหาร้อย
แมน
เนี่ยอ้อยก็เนี่ยเต้นบ่
ของสาวจอยกับแม่
นี่
ตัวนี้ของพ่อใหญ่อ๋อยกับแม่ใหญ่แตน
เป็นใบอะไรนะ
แมน
แต่ว่าของ
เปลี่ยนเปลี่ยนให้อยู่
ของแม่ใหญ่แตนอาจจะเป็นข้าวสารเพิ่นว่าเป็นข้าวสารบ่
ซื้อข้าวสาร
ซื้อข้าวสารของแม่ใหญ่แตน
เนาะน้องเนย ซื้อข้าวสารแล้วเกิบเกิบแม่เกิบแม่
เฮ้อ เอามาให้ยังน่ะ
เอามาให้แม่
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นจะสิอันเอาให้เด้อคุณยายเด้อมื้ออื่น กับพอพ่อใหญ่อ๋อยนะมื้ออื่นเนาะเพอมื้อนี้นั่นเราไปทำงานพ่อใหญ่อ๋อยก็ได้ แล้วก็
โอ้ยเกือบเลยนะเอาหน่ะกัว
อืมเอาให้แน่
อะ
อันนี้เขาจะเก็บไว้ให้แม่สาวจอยมื้อแรกสิเอาไปให้ป้าลุงเอ้ย
เอาไว้ เออพอบ่ได้ให้บางคำดอก
เออมาให้เด้อเอามา
โอ้ย
อ่าบอดาวหนึ่งพันบาท
นี
นะครับคู่คน
่
เท่ากับหนึ่งพันบาท
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงด้วยจ้า
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
จ้า
คุณแม่หลายๆเด้
แล้วขอบคุณ
ขอบคุณในไลน์เด้อแม่เด้ออวยพรวันเกิดให้กะขอให้สิ่งที่แม่อวยพรให้กลับไปสู่แม่คือเก่าเด้อสุขภาพร่างกายแข็ง
อ ขอบคุณนานา
แข็งแรง
แรง
เงิน
เพิ่น
ร่ำรวย
จ้า
ให้ย้อน
ร่ำรวย
ของเงินจ้าของเงินจ้าผูไปป้าเลยผูไปป้าเลยผู
หลังวันเกิดเนาะบ่าวดาวแล้วก็วันเกิดเฮาเนาะคนละหนึ่งพันบาทขอบคุณหลายๆเด้อซื้ออาหารอีกหนึ่งพันบาท
โอ้ยโอ้ย
คุณละลายอยู่ดีไม่
ขอบคุณหลายๆเด้
เฮงๆ
แห้งให้ร่ำ
อ
รวยๆกว่าเก่า
ให้รวยปังๆเด้อ
เด้อจ้า
อ่ะจับจับจับอันนี้
จับลูกจับจับ
จับอ่ะจับ
จับ
ยก
อ่ะจับจับ
ยก
อื
เออ
มโอเค
เออ ไม่พอไว้มานี่
เดี๋ยวเรามาเป่าเค้กกันบัดนี้พี่น้อง
ไอ้พอไว้ซื้อนมให้มาหามเด้อ
อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ ซื้อนมมาให้ลูกคือเก่า
ซื้อมาแล้ว
ซื้อ
นุ่มลูกคือเก่า
สี่กล่องรอบนี้บาดเบิด
แมน กินเค้กน้ำบัดนี้เค้กวันเกิด
ไอ้สิอ้วนคนเดียวเพิ่นให้กระดูกใส่
มีดได้ปะนี่
หึมีดห้องบอกไม่ย่าในเราขึ้นเทียงเอามีดมันลงมาน้ำแน่
เอามีดลงมานำเด้อ
เพิ่นกิน
เอามีดลงมานำ
เค้กกับเพื่อถือลงมาปลาลุงเอ้ยหนทางถนนหนทาง
โดย
ทุกก่อนทุกก่อนทุกก่อนให้อยากกินทุกก่อนถูกเร็วถูก เร็ว
Happy birthday ก่อน Happy birthday to you ก่อน
Happy birthday to you
อ่ะขีดน้องเลย เค้กวันเกิด
นะไปนี่
มันใหม่เนอะแล้วกันกีดอันนั้นนะ
มาสิคิด
เดี๋ยวเลย
พอดีบ่ลมเนาะ
อุ้ย ตื่นได้
ว้ายว้ายเอากินนะ
ทอดหัว
ไม่ได้
เบิ่งก็แน่มึงไงมันเป็นสีเขียวอะไรดูไหม
จะโชว์อันบ่
มีดบอก
เออ
อ่ะน้องเนย
ฮอนฮอนฮอนเลยฮอน
ใส่นะแม่ ใส่นะแม่ตางจ้ะนะ
มันคือบ่บ่แห้งใช่
โอ้มีดก็ได้ก็ได้
เออเสื้อแม่น้ำนั่นนะ
เจ้าไพ่อัน
หึ
ให้เขียนใส่ไปแบบมันนะ
มาตบมือหนึ่ง
Happy
Happy birthday
สองสาม Happy
Happy birthday
Happy birthday
birthday to
to you
you
Happy
Happy
Happy birthday
Happy
birthday
birthday
to you ตบมือตบมือ
to you
Happy
Happy
Happy birthday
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 birthday Happy
Happy birthday
to you
birthday
birthday
Happy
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 birthday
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 to
to you ตบมือตบมือ
you
ตบมือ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 
เป่าเป่าเป่า
เป่าลูกเป่า
อ่ะเป้าเป้าเป้าอธิษฐานก่อนเป้า
เป่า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 
ดีมีแห้งเบิร์สุขุสุค
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
น
เว้
อ่าห้ามเป่า บ่บ่ห้ามอยากเป่าบ่
เป่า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 
เป่าเป่าเป่า เป่าเป่า
ทำอย่าจับเด้อเป่าเด้อเป่าเด้อ
เป่าเป่า
วัดเกิด
เป่าเป่าเป่าเด้อ
เป่า
เป่า
เป่าเป่าเป่าอีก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 
บ่จับเป่าเป่า
แห้ง
โอ้เป่า
อ้าว เป่า
แห้ง
เป่า
แห้ง
แห้งเป่า
เป่าเป่าเป่า
โอ้มาเดียวเลย เก่ง
เก่ง
เก่งอะไร
มันอยากบายเว้ยตัวมือหายเอาคุณลูกแม่
เอาออกเอาออกอันนี้
อ่ะเดี๋ยวไปพี่น้องเข้ามาหน่อยเป่าเค้กได้
เอาออกกันบ่
สื่อไหมนะ
บาทเดียว
วัดเดียวเบิดเลย
สองสามบาทบ่หมอดบาทเดียวเพิ่นหมอดเอาคุณลูกอย่าไปกินเขนนะได้หันอุ้ยสิไปแทงใส่สิเป่าอยู่
อืม อืมอยากเป่า
โอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อีกบ่ พอแล้วพอแล้วเนาะมันถึงมา
อืมบ่วงคู่กันอยู่บ่บ่วงคู่อยู่เนาะ
กูอยู่กูอยู่
น้ำก็เก่งเลยฮะเป่าเค้กก็เป็น
ว่าบ่เฮ็
เป่าบาท
คุณลูกแม่
ดลูกบ่เฮ็
เดียว
เฮ้ย
ดจับ
อย่าเพิ่ม
เลย
ไว้ก่อน
อย่าเพิ่ม
อันนี้แม่สิปลาได้มาทำกิน
บาทเดียวเลย
อืม
อืมเป่าเค้ก
อืมบ่หามาเก่งอีหลี
เก่งนะ หมอกับพ่อมปอดหมอไปเลย
บาทเดียวเลย
เรียบร้อย
บาทเดียวบางหามเห็ด
อ่ะพระเจ้าก่อน
ไม่ชอบพอแล้ว
มา ก่อนลูก
ก่อน
บวงบวง
มาเพิ่ม
เอาก่อนหน่อยบูหัวก่อนเท่าไหร่แพงเติบอยู่
มาลูกแม่สิป้อนมา กินแล้วเค้ก
อืมไปกินน้ำยาไป กินน้ำยา
เค้กบ่
กินน้ำยาแล้วกินน้ำยาแล้ว
กินเค้กแล้ว
เค้กมา
อันนี้มา
จะได้สิแซ่บเบิด
นี่น้ำชาน้ำชาก่อนก็ได้อ่ะ
เอากินน้ำยาเด้อยาเอากินน้ำยา
มา
เนี่ยช็อกโกแลตบ่พอดีกินสำนีเนาะปอกปอนบ่ใหญ่
โอ้ยปากก็ได้
ประมาณปอนด์หนึ่งบ่
อืม
นี่คือช็อกโกแลต
ราคาปอนด์เท่าไหร่ปอนด์ละแสนสิ
แสนหา
แสนหาบ่
เอาคุณลูกแม่ป้อนแม่ป้อน
ปอนด์ละแสนหาโอ้มันก็คือว่า
ละ
โอ้ยตัวมือเลย
แพงเติบอยู่
ใช้จานพอเหี่ยวดิ
อืมบวกอันนี้
นี่ที่ใส่นี่แหละ
อันนี้แม่ป้อน
เป็นอืม
อ่าตัวติดปากเลย
เอาเมื่อให้เชียวจะบ่น้อย
เดี๋ยวนะ
เชียวทิพย์มึงน่ะ
อืมมาให้มันแน่อืมอีกหน่อย
อืม
กิน
เนาะให้เชียวอันหนึงเนาะอืมกินเล็กน้อย
กินอยู่แล้ว
แต่ของมาฝากก็สิ
แล้วก็มาพาก็สิ
อ่ะแล้วชาติจานทำได้ไหม
พูดจานไปเลยจะไปกินน้ำโพบ่บ่เนี่ยเอาเอา
อืมไม่ใช่พูด
หึ
ไม่เหมือนแซ่บไม่ใช่เหมือนที่ชมพูก็ยังแสบนะ
แซ่บ บ่แม่นสีเขียวเนาะ
อืม
กูลูกแม่เอาเค้กอีกอะเอาอันหยังเลยจะไปกินได้อค่ะ
อืมดาวเทียม
มันจากบ้านเออมามัมเลย
มามัมเลยเพิ่นกินอยู่
กินป้อนอีกป้อนอีกนะ
อืม เพราะ
ป้อนอีกดู
กินเค้กวันเกิดนำกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อจาก FC เนาะ
มาแต่กินได้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
คนหลายๆเด้
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
อ
แต่ว่ายังไงตอนนี้แหละตอนตอน
เอาเอาอีกเลย
ตอนขอบคุณเลยเอาเฮากำลังเอาเห็นพี่เบิร์ดเลยเห็นพี่เบลอะ
ไป
ส่ง Happy birthday
อืมจริง อยู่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 จะเสียเตะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาห้องเซียวเอ้ยเนยอันนี้ให้เซียวเอ้ยเนยใช้มานอนน้ำคืนคืนปะลุงเอ้ยเด็กน้อย
อืม
แค่ปีก็สามปีสี่ปีนี่แหล้วเนาะ
หก
หกปี
หกปีแล้ว
อืม
อืม
หกปีก็ได้เว่าเก่งเนยยังบ่เทียบว่าเนยเว่าเก่ง
อ้าวเนยว่าบ่โทเนยไม่ได้เนยยอมเมื่ออย่าว่าได้นะยังไงเด้อบ่เขามานอนนั่นได้เพิ่นว่า
อืม
เป็นครูมันมันแห้งเว้า
บุเขาบุเขามานอนนำได้ก็เศร้าบ่บัดนี้
อืมนี่หั่นแหละ
ฮะ
อืมอยากได้ตัวนั้น
อืม มาไว้เถอะอันนี้เลยแมวให้
แซ่บตัวใดน้องเนยน้องเนยชาแซ่บตัวใด
แต่บ
แซ่บเบิดหรอก
แต่บมาแฮ
อันนี้ก็พอกินอยู่มันจะแซ่บอยู่อืมให้มาแม่ลูกอ่อนกินในชุสงสารมันให้มันในแม่
อ่าจังไรเนาะบ่มีหยังหายใจ
เด้นะกระดาษมันนะนะไปลองมันสิกินอยู่บ่
นี่ อ่ะอ่ะ กินอยู่บ่อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมมาแม่ลูกอ่อน
กินสิ
ลูกแหนนม
โอ้ยสามตัวบัดนี้ไปน้ำแน่เลย
อืม ไปน้ำดีดแน่
เอาเด็กไปเมื่อนาหวะเลย
เหลือสามตัว
เอามาส่งไว้เลยมื่นเขาก็ลงเมื่อ
อืม
ไปนุ่มมันกินมันสิใหญ่ดอก
อืมโอ้ย ไปลิงหนวดอ่ะ
นี่
มาข้างนอกกินตักใส่ปากเขาด้วยหั่น
กินอยู่บ่
อืม
อ่ะอ่ะ
แล้วต้องกินเค้กที่เพื่อนนะนะ
ไปใหญ่ใส่ปากเขาหน่อย
อืมอย่าละ
อืม
อืมกินมามาเขาเลย
อืมมากะแซ่บมามาน้ำแน่
อืม มันก็กิน
แต่บักโดแน่เหี่ยว
กินโดก็ได้
บักบักดิโดบัดบ่ให้
น้องที่มึงข่อยนะให้มันนะ
อืมกินน้ำ
มันบ่บ่ให้บ่ให้มาหน่อยแล้วบักดิโดบัด
มันไม่โป้ได้หดนอนเฉย
อย่ามานอน
อืมบริชวนเขายังมอนะบ่ถือกิน
มาสนมาเฉย
หูดีเนาะ
บ่ได้ดีเด้อกับพี่โป้บ่ค่อยอยากสนมันเลยหรอก
อืม
อืมทู
อืมไม่กินโอ้
แล้วเขาสิไปเลย
อืมกินแล้วยังเห็ดนอนน
อันว่าดิอุ้ย
มันขึ้นมาองุ่นก็มีเนาะแม่นบ่บ่องุ่นน่ะ
อืมหมากเนาะ
ก็เป็นแยมบลูเบอร์รี่บ่หรือองุ่นบ่แต่หมังยังอะ
สตรอเบอรี่บ่ ถ้ากินน่ะขาค่ะเพิ่น
หมากอันนี้มันเป็นลูกแดงๆเลยเนาะเขาติดมา
ข้าวนี่แหละ
โอ้แม่มันคนละกินกัน
อืมอืม
มันสิเป็นอืม
กินลูกแม่ลูกแม่โอ้ย
อุ้ย แม่อันอันนี้พ่อท่าใหายนะ
ตื่นได้สิ
เอาอีกจังเลยหึ
เอาลูกอ่ะ
หมดเนาะ
จะว่าแซ่บไปจังซี่
แซ่บเลย
อืมมันหมากเลย
เบิดแบบ
มันจะเขาหนังได้ป่ะนี่
อืม
นี่พวกเขาเว้ย
เห็ดบอลมานั่งอ่ะเข้าเข้า
อืมเข้าซะ
จับหาเด้ออืมจับหา
อืมเอาบ่วงน้ำพร้อมป่ะนี่
อืม
จิตักบ่นะคือบ่วงใส่ไว้
ลาพี่น้องเลยเนาะขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่มาเบิ่ง
ขอบคุณเด้อบ่สุข
คุณหลายๆ
มาชม
สุขคน
พี่น้องเอ้ย
เนาะ
ที่มาเบิ่งมาชมให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ให้ร่ำด้วยกว่าเก่าเด้
ร่ำรวยร่ำรวยถูก
อ
ถูกหวยอยู่บ่เนาะ